เราจะมาทำคั่วกลิ้งกันนะคะ ตะไคร้อะเราไม่มี ไม่ต้องใส่เยอะนะ เดี๋ยวเราให้กระดาษ ต่อไปก็จะคั่วอะไรนี้ แบ่งใส่ก่อน จะประมาณ ช้อน ครึ่ง ถ้าไม่พอค่อยเติมเพิ่ม กระทะอาจจะไม่ร้อนเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นกระทะไฟฟ้านะ อันนี้จะเป็นการคั่วพริกแกงคั่วกลิ้งนะคะวัตถุดิบของเขาก็จะมีพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็คืออยู่ในเครื่องแกงนี้แล้วเรียบร้อยเราก็จะคั่วให้กลิ่นหอม คั่วก่อน ใส่ทั้งหมดเลย ว่าไปน่ากินนะเนี่ย ช้อนโต๊ะ สูตรไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ สูตรคุณไม่กัด แต่คุณไม่อยู่ในยูทูบ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำชุบหยำกุ้ง หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าน้ำพริกโจร วัตถุดิบก็จะมีกุ้งต้มสุก กะปิ หอมแดง พริก กระเทียม มะนาว แล้วก็น้ำต้มกุ้งค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากใส่กะปิลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำต้มกุ้งเล็กน้อย จากนั้นก็คนให้เข้ากันดีค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้ว ให้เติมพริก หอมแดง กระเทียม แล้วก็กุ้งลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้มือขยำทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ตรงนี้เนี่ยค่ะ ที่เป็นที่มาของน้ำชุบหยำ คือการใช้มือขยำแทนการใช้ครกนั่นเองค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนิดหน่อยค่ะ ถ้าน้ำพริกเรารู้สึกว่าแห้งไปให้เติมน้ำต้มกุ้งลงไปนะคะ จะทำให้น้ำพริกออกเหลวหน่อยค่ะ เสร็จแล้วตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ น้ำชุบหยำกุ้ง หอมกะปิรสชาติจัดจ้าน ทานคู่กับผักสด ผักต้ม หรือปลาทูทอดไข่ต้มก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำเมนูแกงส้มกุ้งสดมะละกอ เดี๋ยววันนี้มาดูวัตถุดิบกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง วัตถุดิบของเราจะมีมะละกอนะคะ อันนี้จะเป็นมะละกอ ส่วนอันนี้จะเป็นน้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นพริกแกง จะผสมเนื้อปลาทูด้วย จะมีกระชาย มีพริก แล้วก็มีหัวหอม อันนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นผงนัว แล้วก็มีเกลือ มีน้ำปลา แล้วก็อันนี้ก็คือกุ้งสดของเรา เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเมนูกันเลยนะคะ เราเริ่มมาทำกันเลยนะคะ ก็จะใส่น้ำก่อน แล้วก็เดี๋ยวให้น้ำมันเดือดแล้วเราก็จะค่อยใส่ตัวของพริกแกงลงไป ค่ะ อันนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องแกงของเราลงไป อันนี้จะเป็นแกงพริกใต้ของเรา อันนี้จะมีเนื้อปลาทูด้วยนะ เดี๋ยวพอใส่เครื่องแกงแล้วให้มันเดือดขึ้นมาอีกสักหน่อยแล้วก็ค่อยจะใส่เป็นมะละกอ อันนี้เดือดแล้วเราก็จะใส่เป็นมะละกอลงไปก่อน ใส่มะละกอ โอเค เดี๋ยวเราก็จะรอให้มะละกอเขานุ่มก่อน แล้วเราก็เดี๋ยวจะปรุงเป็นเครื่องปรุงเราเข้าไปแล้วก็เดี๋ยว ตอนสุดท้ายเราก็จะใส่เป็นกุ้ง เดี๋ยวรอมะละกอสุกก่อนนะคะ นี่แกงส้มของเราก็มะละกอสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงใส่เครื่องปรุงกันดีกว่า อันนี้เป็นเกลือเดี๋ยวใส่นิดนึงอันนี้เกลือนะ เดี๋ยวอันนี้ผงชูรส หน่อยนึง แล้วก็จะใส่เป็น น้ำมะขาม ส่วนอันนี้จะเป็นน้ำตาลนะคะ เราใส่น้ำตาลด้วยเพราะว่ามันจะเป็นรสเอ่อเปรี้ยวหวานแล้วก็มีความเค็มหน่อยๆอันนี้ก็จะเป็นน้ำปลา ใส่นิดเดียว แล้วเราก็จะใส่กุ้งเลยเพราะว่ามะละกอเราสุกแล้ว โอเคเดี๋ยวก็มารอกุ้งสุกกันนะแล้วนะคะกับแกงส้มของเรานะคะ นี่แกงส้มมะละกอกุ้งสดค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูแกงส้มกุ้งสดมะละกอนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำขนมโคนนะคะ ส่วนผสมแล้วก็วัตถุดิบอัตราส่วนจะขึ้นไว้ให้ดูนะคะ ขั้นตอนนี้เราเทน้ำตาลลงไป แล้วก็เทน้ำนะคะ เปิดไฟเบาๆคนให้มันละลายค่ะ จนเดือดแบบนี้ จากนั้นเราก็ใส่มะพร้าวขูดค่ะ แล้วก็โคเลโคเลโคเลนะคะ ให้มันแห้งเลยนะคะ ไม่ต้องเร่งไฟเดี๋ยวมันไหม้แห้งแบบนี้ค่ะ น่ากินใช่ไหมจากนั้นรอขนมให้หายเย็นค่ะ แล้วก็นำมาปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ เวลาที่เราห่อแล้วก็ปั้นจะได้สวยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่แป้งข้าวเหนียวหนึ่งร้อยกรัมนะคะ แล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าสามสิบกรัมค่ะ หลังจากนำทุกอย่างชั่งรวมกันแล้วก็นำแป้งมาคนเข้ากันนะคะ แล้วจากนั้นอันนี้หนูจะทำเป็นสองสีนะคะ จะเป็นอัญชันกับใบเตย เพราะฉะนั้นก็แบ่งใส่ถ้วยคนละถ้วยแล้วก็ใส่สีเพิ่มไปอย่างนี้ค่ะ ถ้าเราไม่ถูกใจเราก็สามารถใส่สีเพิ่มได้ค่ะ แล้วก็ปั้นปั้นปั้นขยำขยำให้แป้งมันเป็นแบบนี้ค่ะ นี่สีใบเตยก็ทำแบบนี้เหมือนกัน จากนั้นค่ะ พอทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็นำแป้งมาปั้นปั้นปั้นแบบนี้ นี่ปั้นให้มันเป็นวงกลมนะคะ แนะนำให้วงกลมใหญ่นิดนึงค่ะ เวลาห่อจะได้สวยไส้ไม่แตกนะคะ แล้วก็นำไส้มาไว้ตรงกลางแล้วก็ห่อห่อแบบนี้ ปั้นเป็นรูปกลมๆ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะอุ้ยสวยไหมคะ กลมๆแบบนี้เลยค่ะ ดูไปดูมาก็เหมือนไดฟุกุนะคะเนี่ย แล้วก็นี่ผลงานหนูเอง จากนั้นก็ต้มน้ำค่ะ รอให้น้ำเดือด เดือดปุดๆแบบนี้เลย แล้วก็ใส่ลูกขนมโคของเราลงไปค่ะ แอบกระซิบว่าหนูทำเยอะมากใส่ไม่หมดหรอก แต่แบบแบ่งไว้ครึ่งนึง หลังจากที่เราขนมโคใส่ลงไปแล้วก็ต้มแบบนี้เราต้องรอให้แป้งสุกนะคะ ถ้าไม่สุกกลิ่นกับรสในปากมันจะไม่ได้ค่ะ นี่สุกก็คือมันลอยขึ้นมาอย่างนี้ตุ๊บป่องตุ๊บป่องเลย เราสามารถเอาไม้เช็คหรือว่าอะไรนี้ขึ้นมาดูก่อนได้นะคะ ถ้าไม่มั่นใจ พอสุกแล้วเราก็ตักใส่พักไว้ค่ะ เพราะว่ามันร้อน เราตักมาพักเพื่อเตรียมขั้นตอนต่อไปค่ะ นี่คือหม้อเปล่า อันนี้คือใบเตยนะคะ มันจะเพิ่มความหอมให้กับน้ำกะทิเรา แล้วก็เทน้ำกะทิลงไปค่ะ น้ำกะทิ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ หรือว่าจะสามารถกะเองได้นะคะ ว่าเราชอบแบบน้ำน้อยหรือน้ำมากกว่า แล้วก็ใส่เกลือป่นลงไปค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเหมือนกันนะคะ ถ้าบางคนชอบเค็มมากเค็มน้อยก็สามารถใส่แล้วก็ปรุงเองได้เลย บางคนอาจจะใส่น้ำตาลเพิ่มความหวานอะไรนี้ แต่แบบว่ารู้สึกว่าถ้าไส้มันหวานนะเอาเกลือมาตัดน่าจะดีกว่าค่ะ จากนั้นก็ใส่ขนมโค ใส่ได้ตามความชอบเลยค่ะ ว่ากินน้อยกินมาก จากนั้นก็ใส่น้ำกะทิร้อนๆเลย อย่างนี้น่ากินไหม จากนั้นก็ใส่งาค่ะโรยเพื่อความสวยค่ะ จบแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำชาไทยนะคะ อันนี้จะเป็นผงชาไทยค่ะ แล้วก็จะนำผงชาไทยใส่เครื่องนะคะ สรรพคุณของชาไทยนะคะ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอวัยและลดการเสื่อมของเซลล์ค่ะ ช่วยกระตุ้นร่างกายและสมองนะคะ คาเฟอีนช่วยให้สดชื่นกระตุ้นสมาธิ ลดอาการง่วงซึมค่ะ ช่วยเรื่องระบบย่อยอาหาร ลดความเครียดบางระดับ สารทีรานีนช่วยให้ผ่อนคลาย พอน้ำชาไทยได้แล้วนะคะ เราก็จะมาเติมนมข้นหวานค่ะ ใส่เท่าที่เราอยากใส่ได้เลย ชอบหวานใส่หวาน เสร็จแล้วก็จะเติมนมจืดนะคะ ช่วยให้รู้สึกหวานมันค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับน้ำชาไทยนะคะ